ลองนึกภาพตามนะครับ โลกที่เอ่อผู้ช่วย เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่แค่ตอบคำถามง่ายๆนะครับ แต่แบบลงมือทำงานจริง ๆ เลยในองค์กรเราเนี่ย จัดการเอกสารที่มันซับซ้อน เชื่อมระบบ ไอ ที หลาย ๆ ตัวเข้าด้วยกันทำงานอัตโนมัติที่เอ่อต้องคิดต้องตัดสินใจแทนเราได้ มันเหมือนมีกองทัพผู้ช่วยดิจิทัลส่วนตัวเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทหนึ่งครับ ที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลย กับการเปลี่ยนผ่านจากระบบอัตโนมัติแบบเดิม ๆ ไปสู่ยุคใหม่ที่ว่านี้ นั่นคือ UiPath ครับ จากที่เคยเป็นผู้นำด้าน Robotic Process Automation หรือ RPA ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่สิ่งที่เรียกว่า Agentic AI พวกเขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ มีโอกาสแค่ไหน แล้วมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราต้องจับตาดูครับ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันที่เอ่อค่อนข้างดุเดือดเลยนะคะ แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจโลกเองก็ยังอืมยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์ UiPath กันค่ะ ในมุมมองของนักลงทุนเน้นคุณค่า หรือที่เรียกกันว่า VI หรือ Value Investing ลองมาดูกันตั้งแต่พื้นฐานธุรกิจเลยว่าเป็นยังไง จุดแข็งหรือที่เรียกว่าคูเมืองเนี่ยคืออะไร แล้วก็ถ้ามองในแง่การลงทุน จังหวะราคาที่เหมาะสมควรจะเป็นแบบไหนดีค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่แก่นของธุรกิจเขาก่อนเลยดีกว่าครับ UiPath เนี่ยเขาทำเงินจากอะไรเป็นหลักครับ แล้วทิศทางตอนนี้โดยเฉพาะเรื่อง เอ ไอ ที่พูดถึงกันเยอะๆ มีอะไรที่จับต้องได้บ้างครับตอนนี้
ค่ะ หัวเลือกของ UiPath เลยนะคะ ก็คือแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ค่ะสำหรับสร้างบริหารจัดการ แล้วก็วัดผลระบบอัตโนมัติในองค์กร รายได้ส่วนใหญ่เลยมาจากค่าลิขสิทธิ์การใช้ซอฟต์แวร์หรือ Subscription นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคิดตามจำนวนผู้ใช้ หรือไม่ก็ปริมาณงานที่ทำอัตโนมัติ ข้อดีคือมันทำให้บริษัทมีรายได้ประจำที่คาดการณ์ได้ค่อนข้างดี ที่เราเรียกว่า เอ อาร์ อาร์ หรือ Annualized Recurring Revenue นะคะ เป็นก้อนใหญ่เลย นอกจากนั้นก็มีรายได้จากบริการอื่น ๆ ด้วยนะคะ อย่างเช่นเอ่อการให้คำปรึกษา ติดตั้งระบบ หรือว่าฝึกอบรมประมาณนี้ค่ะ
เอ อาร์ อาร์ นี่คือรายได้ประจำที่เข้ามาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคง
แล้วตัวเลขล่าสุดเป็นไงบ้างครับ เห็นว่าเพิ่งประกาศผลประกอบการไป
ใช่ค่ะ ถ้าดูตัวเลขล่าสุดเลยคือผลประกอบการไตรมาส สอง ปีงบประมาณ สองพันหกสิบหก ของเขานะคะ ซึ่งสิ้นสุดเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ถือว่าสัญญาณค่อนข้างดีเลยค่ะ รายได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า
โห สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วน เอ อาร์ อาร์ ที่เราคุยกันตะกี้ก็โต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสองสาม พันล้านดอลลาร์ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือบริษัทเขาปรับเพิ่มคาดการณ์ทั้งปีด้วยนะคะ
เอาเหรอครับ ปรับขึ้นว่ายังไงบ้าง
ค่ะ คาดว่ารายได้ทั้งปีน่าจะแตะประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด พันล้านดอลลาร์ แล้วก็คาดว่าจะมีกำไรจากการดำเนินงานแบบ non-GAAP
Non-GAAP นี่คือกำไรที่ไม่รวมค่าใช้จ่ายพิเศษใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ กำไร non-GAAP เนี่ย คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าหลังจากที่เขามีการปรับโครงสร้างไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้บริษัทเริ่มกลับมาเน้นเรื่องการเติบโตแบบมีกำไรมากขึ้นแล้วค่ะ
อืม ตัวเลขดูดีขึ้นจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะการปรับเพิ่มคาดการณ์ทั้งปีนี้น่าสนใจเลย แล้วเรื่อง เอ ไอ แหละครับ ที่เป็นเหมือนไฮไลท์สำคัญเลย มันไปถึงไหนแล้วครับ มีอะไรเป็นรูปธรรมออกมาให้เห็นบ้างหรือยัง
ค่ะ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ UiPath เขาเดิมพันสูงมากเลยนะคะ เขากำลังผลักดันสิ่งที่เรียกว่า Autopilot อะ
Autopilot ชื่อเหมือนระบบช่วยขับรถเลย
ค่ะ แต่ในที่นี้มันไม่ใช่แค่ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ แต่มันเป็นเหมือนชุดความสามารถด้าน generative เอ ไอ แล้วก็ agentic เอ ไอ ที่เขาฝังเข้าไปในทุกส่วนของแพลตฟอร์มเลย
ฝังไปทั่วเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายคือทำให้การสร้าง การทดสอบ แล้วก็การใช้งานระบบอัตโนมัติเนี่ยมันง่ายขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ไม่ว่าจะเป็น developer tester business analyst หรือแม้แต่พนักงานทั่วไปเลยนะคะ ก็สามารถใช้ภาษาพูดคุยธรรมดาเนี่ยสั่งงานให้สร้าง workflow อัตโนมัติได้เลย
หมายถึงคุยกับคอมเหมือนคุยกับคนแล้วมันสร้างระบบให้เลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือจะให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ แล้วก็แนะนำกระบวนการที่ควรจะทำอัตโนมัติก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีข่าวใหญ่ไปเมื่อเดือนกันยา สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะ คือการจับมือกับ OpenAI
อ๋อ OpenAI เจ้าของ ChatGPT
ใช่ค่ะ จับมือกันเพื่อเชื่อมต่อ เอ ไอ Agents หรือตัวแทน เอ ไอ เนี่ย เข้ากับ Workflow ขององค์กรผ่านระบบจัดการของ UiPath โดยตรงเลย จุดนี้สำคัญนะคะ คือมันไม่ใช่แค่การเรียกใช้ เอ พี ไอ ของ OpenAI ทั่วๆไป แต่เป็นการเอา เอ ไอ มาทำงานจริง ๆ ภายใต้การควบคุมขององค์กร
ควบคุมยังไงครับ
ก็คือมีการจัดการสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูล ระบบต่างๆ มีการตรวจสอบการทำงานได้ ซึ่งอันนี้จำเป็นมาก ๆ เลยค่ะ ในสภาพแวดล้อมขององค์กรธุรกิจ
โอ้โห ฟังดูสเกลใหญ่มากเลยนะครับ งั้นหมายความว่าจากเดิมที่ RPA มันอาจจะเหมือนโปรแกรมที่เอ่อทำตามสคริปต์ที่เราเขียนไว้เป๊ะๆ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นแพลตฟอร์มที่บริหารจัดการผู้ช่วย เอ ไอ อัจฉริยะจำนวนมาก ที่แบบคิดเองได้วิเคราะห์เองได้ทำงานซับซ้อนข้ามโปรแกรมได้เอง ภายใต้การดูแลของเรา ใช่แบบนั้นเลยคือเปล่าครับ
ภาพนั้นถูกต้องเลยค่ะ มันคือการยกระดับจากแค่ผู้ช่วยทำงานซ้ำๆเดิมๆ ไปสู่แพลตฟอร์มสำหรับบริหารกองทัพ เอ ไอ Agent ที่ทำงานได้หลากหลายกว่า ซับซ้อนกว่าเดิมมากๆ จัดการได้ทั้งหน้าจอโปรแกรมหรือ ยู ไอ ระบบหลังบ้านหรือ เอ พี ไอ จัดการเอกสารอัจฉริยะ ไอ ดี พี แล้วก็อื่นๆ อีกเยอะเลยค่ะ ด้วยความสามารถของ เอ ไอ ที่เพิ่มเข้ามานี่แหละค่ะ
ฟังดูมีศักยภาพมาก ๆ ครับ แต่ในโลกธุรกิจนะก็ต้องมีคู่แข่งอยู่แล้ว อะไรคือสิ่งที่ทำให้ UiPath ยังยืนหยัดอยู่ได้ครับ อะไรคือความได้เปรียบหรือคูเมืองที่ป้องกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามาแย่งลูกค้าไปง่าย ๆ ครับ
ค่ะ คูเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดของ UiPath นะคะ คือความเป็นแพลตฟอร์มครบวงจรค่ะ
ครบวงจร
ค่ะ ลองนึกภาพองค์กรใหญ่ ๆ นะคะ ที่เขาต้องทำ automation หลายรูปแบบมาก ตั้งแต่ค้นหากระบวนการที่ควรทำหรือ process discovery การสร้างตัวหุ่นยนต์หรือ development การทดสอบระบบหรือ testing การจัดการเอกสารหรือ ไอ ดี พี ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่างการควบคุมดูแลหรือ governance UiPath เขามีเครื่องมือรองรับเกือบทั้งหมดนี้ในแพลตฟอร์มเดียวเลยค่ะ
อ๋อ คือทำได้จบในที่เดียว
ใช่ค่ะ พอองค์กรเริ่มใช้โซลูชันหลาย ๆ ส่วนของเขา จนมันฝังลึกเข้าไปในกระบวนการทำงานหลักแล้วเนี่ย การจะย้ายไปใช้เจ้าอื่นมันทั้งยากทั้งแพงมากค่ะ ที่เรียกว่ามีต้นทุนการเปลี่ยนสูงหรือ high switching cost นะคะ ทั้งเรื่องเวลา ค่าใช้จ่าย การฝึกคนใหม่ ยิ่งใช้เยอะ ยิ่งเหมือนติดกับยากที่จะเปลี่ยนใจแล้วค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเราใช้โปรแกรมอะไรสักอย่างจนชินแล้ว ไม่อยากไปเริ่มใหม่กับโปรแกรมอื่น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อีกส่วนคือฐานลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ที่ใช้งานมานาน แล้วก็ค่อนข้างเหนียวแน่น อันนี้ก็ช่วยสร้างรายได้ประจำหรือ เอ อาร์ อาร์ ที่มั่นคงให้บริษัทแล้ว และอย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้บริษัทก็เริ่มมีวินัยในการทำกำไรมากขึ้น ไม่ได้มุ่งแค่ขยายฐานลูกค้าอย่างเดียวเหมือนช่วงแรก ๆ แล้ว
แล้วการที่เขาไปจับมือกับ OpenAI หรือการพัฒนา Autopilot ที่เน้น เอ ไอ นี่แหละครับ มันช่วยเสริมความแข็งแกร่งของคูเมืองนี้ด้วยไหมครับ หรือเป็นแค่ฟีเจอร์ใหม่เฉย
การที่ AI Agent ของ UiPath เนี่ยทำงานภายใต้กรอบการกำกับดูแล การจัดการสิทธิ์ แล้วก็เชื่อมต่อกับระบบต่างๆ ในองค์กรได้จริง โดยอาศัยความร่วมมือกับ เอ ไอ ชั้นนำอย่าง OpenAI แล้วก็พวกผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ พวก Hyperscalers อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google Cloud นะคะ อันนี้คือความได้เปรียบที่แชทบอท เอ ไอ ทั่วไป หรือแม้แต่คู่แข่งบางรายอาจจะยังทำไม่ได้ในระดับเดียวกันค่ะ มันยกระดับความสามารถของแพลตฟอร์มขึ้นไปอีกขั้นเลย
เข้าใจชัดเจนขึ้นครับ แต่ก็อดถามถึงคู่แข่งตัวฉกาจไม่ได้อยู่ดี โดยเฉพาะ Microsoft ครับ ดูเหมือนจะเข้ามาในตลาดนี้แรงมาก ๆ เลย
ถูกต้องเลยค่ะ คู่แข่งหลักที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ก็คือ Microsoft Power Automate นั่นแหละค่ะ
ทำไมถึงน่ากลัวเป็นพิเศษครับ
จุดแข็งของ Microsoft คือพลังของการ bundling ค่ะ หรือ bundling เขาสามารถใส่ Power Automate เข้าไปในแพ็กเกจ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า หรือ อี ห้า ที่องค์กรจำนวนมากใช้อยู่แล้ว
อ๋อ ที่แถมมากับ Office อะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ ทำให้ต้นทุนเริ่มต้นสำหรับลูกค้าเนี่ยมันดูเหมือนจะต่ำมาก หรือบางทีก็แทบไม่มีเลย ถ้ามี license อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นแรงกดดันด้านราคาที่สำคัญมากเลยค่ะ นอกจาก Microsoft แล้วก็ยังมี Automation Anywhere ที่เป็นคู่แข่งสายตรงมานาน แล้วก็มีผู้เล่นเฉพาะทางอื่น ๆ อีกค่ะ
แล้ว UiPath สู้เขายังไงครับเนี่ย
ถ้าให้สรุปง่ายๆนะคะ คือคู่แข่งอย่าง Microsoft เนี่ยเขาได้เปรียบเรื่องราคา แล้วก็การเข้าถึงลูกค้าผ่าน Ecosystem ของเขาที่แข็งแกร่งมากๆ ส่วน UiPath ก็ยังคงต้องรักษาความได้เปรียบด้วยความสามารถเชิงลึกของแพลตฟอร์มที่ครบวงจรอย่างที่เราคุยกัน แล้วก็เรื่องความสามารถในการกำกับดูแลที่ตอบโจทย์องค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องการความซับซ้อนแล้วก็ความปลอดภัยสูงๆค่ะ
การแข่งขันดุเดือดจริง ๆ ครับ ทีนี้หันมามองเรื่องการบริหารจัดการภายในบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องผู้นำองค์กร
มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญค่ะ คือการกลับมาของคุณแดเนียลไดส์ผู้ร่วมก่อตั้ง กลับมานั่งตำแหน่ง ซี อี โอ อีกครั้ง ตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ
อ้าว เขาเคยออกไปแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็กลับมาใหม่ การกลับมาครั้งนี้หลายคนมองว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าบริษัทจะกลับมาโฟกัสที่ผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมอย่างเข้มข้นอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะเน้นไปที่การขาย การเติบโตเป็นหลัก การกลับมาของคุณไดส์ก็น่าจะช่วยขับเคลื่อนวิสัยทัศน์เรื่อง Agentic เอ ไอ ได้ดี ควบคู่ไปกับการสร้างวินัยทางการเงินที่เริ่มเห็นผลชัดขึ้นแล้วค่ะ
ดูมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการปรับโครงสร้างองค์กรก่อนหน้านั้นนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการลดพนักงานลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่าย ผลลัพธ์ก็เริ่มสะท้อนออกมาในตัวเลขกำไร non-GAAP ที่ดีขึ้น แล้วก็การปรับเพิ่มคาดการณ์ผลประกอบการล่าสุดอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนั่นแหละค่ะ มันคือทิศทางเติบโตอย่างมีกำไรที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
ฟังดูเหมือนกำลังปรับทิศทางองค์กรให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าโลกของการลงทุนมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว อะไรคือความเสี่ยงสำคัญสำคัญที่นักลงทุนที่กำลังมอง UiPath อยู่เนี่ยต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลยครับ
ค่ะ ความเสี่ยงก็มีหลายด้านเลยนะคะ แต่ถ้าให้จัดกลุ่มใหญ่ ๆ อาจจะแบ่งได้เป็น สองถึงสาม กลุ่มหลักๆ ค่ะ กลุ่มแรกเลยคือความเสี่ยงด้านตลาดและการพึ่งพิงค่ะ อย่างที่เห็นชัดๆเลยคือการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่ โดยเฉพาะกลุ่มภาครัฐในสหรัฐ
อ๋อ ที่เคยเป็นประเด็นก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ งบประมาณหรือการตัดสินใจของภาครัฐเนี่ยมันอาจจะผันผวนตามนโยบายตามการเมืองได้ง่าย ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่หุ้นเขาร่วงแรงๆ ก็เพราะความกังวลเรื่องนี้แหละค่ะ มันทำให้รายได้อาจจะมาไม่สม่ำเสมอหรือ lumpy แล้วก็อ่อนไหวต่อปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ รวมถึงความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมด้วยนะคะ ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวการลงทุนด้านไอทีขององค์กรต่างๆ ก็อาจจะชะลอตามไปด้วย ซึ่งก็จะกระทบการเติบโตของ เอ อาร์ อาร์ ใหม่ได้ค่ะ
นั่นคือกลุ่มแรก แล้วกลุ่มที่สองล่ะครับ
กลุ่มที่ สอง คือความเสี่ยงด้านการแข่งขันและการดำเนินงานค่ะ การแข่งขันจาก Microsoft Power Automate อันนี้ชัดเจนมาก อย่างที่บอกไปคือเขาใช้กลยุทธ์ราคาขายพ่วงที่ได้เปรียบ มันกดดันทั้งราคาแล้วก็โอกาสในการได้ลูกค้าใหม่ของ UiPath นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่ไม่ต้องการฟีเจอร์ซับซ้อนอะไรมากนัก นอกจากนี้ก็ยังมีความท้าทายภายในของ UiPath เองด้วยคือ การเปลี่ยนผ่านจาก RPA ไปสู่ Agentic AI ให้สำเร็จจริง ๆ
หมายถึงถ้า เอ ไอ ที่ทำออกมามันไม่ work
ใช่ค่ะ ถ้า AI Agents ที่พัฒนาขึ้นมา มันยังไม่เก่งจริง ไม่ปลอดภัยพอ หรือใช้งานยาก ลูกค้าอาจจะลองใช้นิด ๆ หน่อย ๆ แล้วก็ไม่ขยายผลต่อ ทำให้การลงทุนด้าน เอ ไอ ที่ทำไปเนี่ย มันไม่สามารถแปลงเป็นรายได้ตามที่บริษัทคาดหวังไว้ได้ค่ะ
อืม มีความเสี่ยงทั้งจากข้างนอกและข้างในเลยนะครับ แล้วมีความเสี่ยงกลุ่มที่ สาม อีกไหมครับ
อาจจะมองเป็นความเสี่ยงด้านการประเมินมูลค่าก็ได้ค่ะ คือถึงแม้ว่าธุรกิจจะดูดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าตลาดคาดหวังเรื่อง เอ ไอ ไว้สูงเกินไป ราคาหุ้นมันอาจจะสะท้อนความคาดหวังนั้นไปหมดแล้ว
แพงเกินไปแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ทำให้มันไม่มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยมากพอ หากเกิดสะดุดขึ้นมาไม่ว่าจะจากความเสี่ยงกลุ่มแรกหรือกลุ่ม สอง ก็ตาม ราคาหุ้นก็อาจจะปรับตัวลงแรงได้ค่ะ
ชัดเจนมากครับ เห็นภาพความท้าทายเลย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนสไตล์ VI แล้วครับ ถ้าจะประเมินมูลค่า UiPath ตอนนี้เนี่ย ควรจะมองยังไงดีครับ ควรจะคิดถึงอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ค่ะสำหรับมุมมองแบบ VI นะคะ เราต้องมองทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี้แหละค่ะ สถานการณ์ตอนนี้คือธุรกิจดูเหมือนจะพ้นจุดต่ำสุดมาแล้วนะคะ รายได้ เอ อาร์ อาร์ กลับมาโตเลข สอง หลักได้กำไร Non-GAAP ก็ดีขึ้นชัดเจน แล้วก็มีเรื่องราวการเติบโตใหม่ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ จาก Agentic AI แล้วก็การจับมือกับ OpenAI
ฟังดูดีนะครับ
แต่อย่างที่ย้ำไปอะคะความเสี่ยงมันก็ยังมีอยู่จริง ทั้งเรื่องการพึ่งพิงภาครัฐ การแข่งขันที่รุนแรง แล้วก็ความไม่แน่นอนว่า เอ ไอ เนี่ยจะถูกนำไปใช้จริง แล้วสร้างรายได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นนักลงทุน VI เนี่ยเขาจะไม่จ่ายราคาแพงเพื่อซื้อความหวังค่ะ
ซื้อความหวัง
ใช่ค่ะ เขาต้องการสิ่งที่เรียกว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยในบริบทนี้คืออะไร
หมายความว่าเราควรจะซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงที่เราประเมินไว้ พอสมควรเลยนะคะ เพื่อชดเชยความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าถามว่าระดับไหนถึงจะเรียกว่าน่าสนใจสำหรับบริษัทซอฟต์แวร์ที่ เอ อาร์ อาร์ โตสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกำไรกำลังขยายตัวนะคะ อาจจะมองกันที่ตัวคูณ forward อี วี sales
อี วี Sale ล่วงหน้า
ใช่ค่ะ มูลค่ากิจการเทียบกับยอดขายคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ควรจะสูงเกินไปนัก อาจจะแถวๆสัก หกถึงเจ็ด เท่า หรือต่ำกว่านั้นยิ่งดีค่ะ เพื่อให้มีส่วนลดเผื่อความไม่แน่นอนต่างๆ เอาไว้
คือต้องรอให้ราคาลงมาพอสมควรก่อนจะเริ่มสนใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้เรื่องราคาเลยนะคะ คือต้องเห็นสัญญาณยืนยันที่ชัดเจนด้วย ไม่ใช่แค่คาดการณ์หรือข่าวประชาสัมพันธ์สวย
สัญญาณยืนยันนี่เช่นอะไรบ้างครับ
ๆ ก็อย่างเช่นค่ะ การเติบโตของ เอ อาร์ อาร์ ต้องสม่ำเสมอในระดับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดต่อกันหลาย ๆ ไตรมาสให้เห็นก่อน การเติบโตของลูกค้าใหม่หรือ Net New เอ อาร์ อาร์ ต้องกระจายตัวมากขึ้น ไม่ใช่พึ่งพิงแต่ดีลใหญ่ ๆ จากภาครัฐอย่างเดียว ต้องเห็นหลักฐานจริง ๆ ว่า Agentic เอ ไอ เนี่ยมันเริ่มสร้างรายได้แล้ว อาจจะดูจากอัตราการใช้งานหรือ adoption rate หรือการที่ลูกค้าซื้อ license เพิ่มสำหรับฟีเจอร์ เอ ไอ โดยเฉพาะ แล้วก็อัตรากำไร non-GAAP ต้องขยายตัวต่อเนื่องด้วยค่ะ อันนี้จะแสดงถึงวินัยทางการเงิน แล้วก็พลังในการกำหนดราคาของบริษัท
ฟังดูเหมือนกับที่วอร์เรน บุฟเฟตเคยพูดไว้ประมาณว่า จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว แต่การโลภที่ว่าเนี่ยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของราคาที่สมเหตุสมผล มีส่วนเผื่อความปลอดภัยด้วย ไม่ใช่โลภตามกระแสไปเรื่อย
พื้นฐานที่ดี หรืออาจจะให้น้ำหนักกับความเสี่ยงมากเกินไป จนราคาหุ้นมันลงมาอยู่ในระดับที่เราคิดว่าน่าสนใจ แล้วเราก็ต้องเห็นสัญญาณเชิงบวกที่จับต้องได้จริง ๆ ด้วยนะคะ แล้วถึงค่อยพิจารณาลงทุน โดยมองว่าเป็นการลงทุนระยะยาว ปล่อยให้คุณภาพของธุรกิจแล้วก็เวลาเป็นตัวสร้างผลตอบแทนให้เราค่ะ
เข้าใจหลักการเลยครับ แล้วถ้ามองในมุมกลับกันบ้างล่ะครับ อะไรคือปัจจัยบวกหรือตัวเร่ง ที่อาจจะทำให้มูลค่าของ UiPath ขยับขึ้นไปได้เหนือความคาดหมายในอนาคตครับ
ค่ะ ก็มีหลายปัจจัยที่เป็นไปได้นะคะ ปัจจัยแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือความสำเร็จของ Agentic เอ ไอ ค่ะ ถ้า UiPath พิสูจน์ได้จริง ๆ ว่าเอเจนต์ของเขาเนี่ยสามารถทำงานซับซ้อนข้ามระบบในองค์กรได้จริง มีประสิทธิภาพปลอดภัยแล้วก็วัดผลได้จริง ๆ นะคะ อันนี้จะเปิดตลาดใหม่แล้วก็กระตุ้นการใช้งานแพลตฟอร์มอย่างมหาศาลเลยค่ะ อาจจะหนุนให้ เอ อาร์ อาร์ เติบโตได้เร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็ได้
ถ้า เอ ไอ มัน work จริง ๆ นี่คือเปลี่ยนเกมได้เลย
ใช่ค่ะ ปัจจัยที่ สอง คือการคลี่คลายของความไม่แน่นอนต่างๆ เช่น ถ้าสถานการณ์ด้านงบประมาณภาครัฐกลับสู่ภาวะปกติ หรือเศรษฐกิจโดยรวมฟื้นตัวดีขึ้น ความกังวลเรื่องความผันผวนของรายได้ก็จะลดลง ตลาดก็อาจจะให้มูลค่าที่สูงขึ้นกับหุ้นได้ค่ะ ปัจจัยที่ สาม คือพลังของพันธมิตรค่ะ การร่วมมือกับ OpenAI หรือผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ ถ้ามันช่วยเร่งการขาย แล้วก็การนำไปใช้งานได้จริง ๆ จนสามารถชิงส่วนแบ่งตลาดจากคู่แข่งได้มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกสำคัญเลยค่ะ
การมีพันธมิตรดีก็ช่วยได้เยอะ
แน่นอนค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือการขยายตัวของกำไรอย่างต่อเนื่องค่ะ ถ้าบริษัทสามารถเพิ่มอัตรากำไรได้เรื่อยๆ อาจจะจากการขายโซลูชันที่มีมูลค่าสูงขึ้น หรือการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ก็จะสะท้อนคุณภาพการเติบโตที่ดี แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นได้ในระยะยาวค่ะ
ฟังดูมีทั้งโอกาสและความท้าทายที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่สนใจบริษัทนี้จริง ๆ มีchecklist สั้นๆไหมครับว่า ควรจะจับตาดูอะไรเป็นพิเศษในแต่ละไตรมาสที่เขาประกาศผลประกอบการออกมา
ดีเลยค่ะ การมีchecklist เนี่ยช่วยให้เราติดตามได้เป็นระบบนะคะ สไตล์ VI ก็จะเน้นดูที่ตัวเลข แล้วก็สัญญาณเชิงคุณภาพเหล่านี้ค่ะ การเติบโตและความสม่ำเสมอของ เอ อาร์ อาร์ อันนี้สำคัญสุดเลยค่ะ ดูทั้งเปอร์เซ็นต์การเติบโตเทียบปีก่อน เทียบไตรมาสก่อน แล้วก็ดู Net New เอ อาร์ อาร์ ด้วยว่ามาจากไหน กระจายตัวดีไหม หรือยังพึ่งพาลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่า หลักฐานการใช้งาน เอ ไอ อันนี้ต้องมองหาเลยค่ะ ตัวเลขหรือข้อมูลที่บ่งชี้ว่า Autopilot แล้วก็ Agentic เอ ไอ เนี่ย มันถูกนำไปใช้จริงแค่ไหนแล้ว มีลูกค้ากี่รายใช้ ใช้ทำไรบ้าง เริ่มสร้างรายได้ที่แยกแยะออกมาได้หรือยัง ไม่ใช่แค่ข่าว พี อาร์ นะคะ อัตรากำไรและกระแสเงินสด ดูพวก non-GAAP operating margin แล้วก็ free cash flow ว่ายังขยายตัวต่อเนื่องไหม สะท้อนว่าโตอย่างมีคุณภาพหรือเปล่า สถานการณ์การแข่งขัน มีสัญญาณอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับการแข่งขันกับ Microsoft หรือรายอื่นๆ บ้างไหม เช่น UiPath ชนะดีลสำคัญสำคัญได้ หรือในทางกลับกันเริ่มเสียลูกค้าหรือถูกกดดันราคามากขึ้นหรือเปล่า สัดส่วนลูกค้าภาครัฐ แนวโน้มเป็นยังไงคะ ลดการพึ่งพิงลงบ้างไหม หรือยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญอยู่
เป็น checklist ที่กระชับแล้วก็จับประเด็นสำคัญได้ดีมากเลยครับ น่าจะช่วยให้นักลงทุนหรือผู้ที่สนใจ ติดตามพัฒนาการของ UiPath ได้อย่างมีหลักการมากขึ้นนะครับ เอาล่ะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของการเจาะลึกในวันนี้แล้ว ถ้าให้สรุปภาพรวมของ UiPath จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ในมุมมองแบบนักลงทุนเน้นคุณค่า จะสรุปสั้นๆ ว่าอย่างไรครับ
ค่ะ สรุปได้ว่า UiPath ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเลยค่ะ ที่พยายามจะ reboot คุณภาพการเติบโตของตัวเอง ผลประกอบการในระยะสั้นเนี่ยดูดีขึ้นนะคะ มีสัญญาณบวกจากการกลับมาเน้นกำไรมากขึ้น แล้วก็กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับเทคโนโลยี Agentic เอ ไอ ผ่าน Autopilot แล้วก็การเป็นพันธมิตรกับ OpenAI ซึ่งอันนี้มีศักยภาพสูงมากในการยกระดับธุรกิจไปอีกขั้นเลยค่ะ
แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่
ใช่ค่ะ อย่างไรก็ตามความเสี่ยงก็ยังคงมีอยู่รอบด้านเลย ทั้งความผันผวนจากลูกค้ารายใหญ่ ภาวะเศรษฐกิจ การแข่งขันที่รุนแรงมาก ๆ จากยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft แล้วก็ความท้าทายในการพิสูจน์ว่า Agentic เอ ไอ เนี่ยสามารถสร้างรายได้จริงในวงกว้างได้ตามที่คาดหวังไว้หรือเปล่า ดังนั้นนะคะสำหรับนักลงทุนสไตล์ วี ไอ เนี่ย กรณีของ UiPath ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะ แต่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็มีวินัยมาก ๆ คือต้องรอราคาที่เหมาะสม ที่มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเพียงพอ แล้วก็ต้องรอสัญญาณยืนยันที่ชัดเจนจากผลประกอบการจริง ๆ ว่าการเติบโตมันมีคุณภาพนะกำไรขยายตัวได้จริง แล้วก็ เอ ไอ เริ่มสร้างผลกระทบเชิงบวกที่จับต้องได้จริง ๆ แล้วถึงค่อยตัดสินใจลงทุนค่ะ โดยมองว่าเป็นการลงทุนในคุณภาพของแพลตฟอร์ม ฐานลูกค้า แล้วก็การบริหารจัดการในระยะยาวค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนแล้วก็ให้มุมมองที่รอบด้านมาก ๆ ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของ UiPath จากยุค RPA สู่ยุค Agentic เอ ไอ กันอย่างเข้มข้นทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจภาพรวมของบริษัทนี้มากขึ้นค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันผมมีคำถามหนึ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ถ้าสมมุติว่า Agentic เอ ไอ ที่ทำงานร่วมกับมนุษย์ในองค์กรเนี่ย มันประสบความสำเร็จอย่างกว้างขวางจริง ๆ นะครับ โลกการทำงานในอีกสัก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน บทบาทของมนุษย์เราจะเปลี่ยนไปอย่างไร แล้วบริษัทอย่าง UiPath เนี่ยจะเป็นผู้ขับเคลื่อนหลัก หรือจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้น อืม เป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในตอนต่อไป